ไปยิงปืนใหญ่บาซูก้านิวเคลียร์ โดนเราแน่ โอ้โห ดึงดึงดึง
สวัสดีครับ STEEL FAMILY นะครับวันนี้นะครับเราจะพาน้องสติลมาเที่ยวที่สวนสนุกในร่ม Totem Kingdom นะครับผมอยู่ที่
มีบ่อปลาด้วย
Jas Urban Srinakarin นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับระหว่างที่เราเดินไปนะครับผมเราก็จะเจอกับบ่อปลานะครับจะมีบ่อปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลยนะครับ
ดูก่อน จะจับปลาเหรอระวังปลาเดี๋ยวมันกินจะ
สามารถแวะชมความสวยงามได้นะครับผมนี่ปลาเต็มเลยนะที่บ่อตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันที่ชั้น2นะครับ
อย่ามือแย่นะลูกเดี๋ยวตก โอเทมอยู่ชั้น 2 ขึ้นลิฟต์
ซึ่ง Totem Kingdom นะครับผมก็จะอยู่ที่ชั้น2นะครับเราก็ค่อยๆขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปนะครับ
เฮ้ยขึ้นบันไดเลื่อน หยุดก่อนหยุดก่อนหยุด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 
ระหว่างที่เราขึ้นไปนะครับเราจะเห็นกับวิวด้านล่างนะครับผมบรรยากาศกำลังดีเลยนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยนี่ อันนั้นชั้นล่างนะอันนี้ชั้น2
เมื่อเราไปถึงด้านหน้า Totem Kingdom นะครับเราก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ
โอเทม
ตรงขวาเนี่ยจะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับเราจะต้องไปซื้อตั๋วณจุดตรงนั้นนะครับผม
คิงดอม นั่นไงนั่นไงเข้าไปเลย
สำหรับค่าเข้านะครับเพแลนด์วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับสำหรับเด็ก150 บาทผู้ติดตามหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ย100 บาทนะครับผู้สูงอายุก็ฟรีนะครับถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์จะอยู่ที่150 บาทส่วนผู้ติดตามก็100นะครับส่วนผู้สูงอายุก็100นะครับสำหรับแทมโพลีนนะครับก็เข้าได้นะครับวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ราคา200 บาทผู้ติดตาม100ผู้สูงอายุ100นะครับ โดยจะมีการจำกัดเวลารอบละ1ชั่วโมงนะครับโดยจะมีสายรัดข้อมือแบ่งเป็น4ไว้ให้นะครับเมื่อใกล้ๆหมดเวลานะครับจะมีเจ้าหน้าที่ประกาศเสียงตามสายคอยเรียกแจ้งเตือนนะครับ แต่ก่อนจะเข้าไปเล่นนะครับจะต้องใส่ถุงเท้ากันลื่นด้วยนะครับใครที่ไม่ได้เตรียมมาสามารถมาซื้อได้นะครับราคาคู่ละ60 บาทนะครับ และระหว่างที่เรารอนะครับเราสามารถเข้าไปรอทางด้านหน้าได้นะครับผมซึ่งด้านในเนี่ยจะมีที่นั่งรอสำหรับผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับเราก็ไปรอตรงนี้ได้เลยนะซึ่งจะมีอาหารนะครับ มีน้ำมีขนมนะครับมีเครื่องดื่มให้นะครับสามารถเข้าไปซื้อได้อ่ะตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าไปเล่นแล้วนะครับก็มาใส่สายรัดข้อมือให้เรียบร้อยนะครับผมทั้งในส่วนของเด็กแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ
ไป
และเมื่อเข้าไปแล้วก็ไปเล่นกันได้เลยครับ
เอาไป เอามาไหนก่อนเอา ไปแล้วปึ๊บ รอด้วยนะ เอาไปเลยอยากไปไหนไปเลย หัวใจวายโอ้ติวไปสูงมาก โอ้ ถนนนั่นมันถนน ไหนโอ้นี่ไง ด่านนี้ท้าทายมาก โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ เอาละทุกคนเรามาดูสติลกัน เอาเร็วเอาเร็ว เอาเลยมาเลย โอ้
โอ้ ติวไปไหนอ่ะ เอ้า
เรา
เข้าไปไหนไม่รู้
ลืมแล้ว
โอ้โห โอ้ รอด้วย โอ้ โหสูงปี๊ดเลยว่ะ เฮ้ยติว สูงที่สุดแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ไปไหนเนี่ย
ไซเดอร์หรืออะไร
สไลด์ไหม
อ่ะมันคืออะไรอ่ะ
สไลเดอร์ลงไปอ่ะ ช้าๆนะเหนื่อยก็พักนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหด่านนี้ยากมาก ต้องมุด อ่ะสไลด์ดิมาเร็ว มาคู่กันมา 1 2ไป โอ้โห โอ้ <laughs> เป็นไงแรงไหม เริ่มมันแล้วครับตอนนี้ รอบที่สอง วืบ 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 ดึบดึงดึบดึงลงมา นี่โซนข้างล่างเต็มเลยเนี่ย โอ้อย่างนี้แค่นี้ก็เหนื่อยเนี่ยหลายโซนมาก โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ้นี่โซนตัวต่อพร้อมยัง จะพาขึ้นเรือแล้วไปหู
พอแล้วไปไหนพอแล้วเบื่อ
เอาอะไรขึ้นปุ๊บมาเบื่อ
ไปเอาเรือมา
นั่นแหละมุดก็ไปทางนั้น
ไหนโซนยิงปืน
ตรงไงอยู่ข้างบนไปเลยเข้าไปทางนี้แหละทางนี้ถูกแล้วไป
เอา ไป
เราจะไปโซนยิงปืน โอ้โห อาวุธปืนเพียบ เอาลูกกระสุนยังลูกกระสุน เดี๋ยวลูกกระสุนเลย กระสุนนุ่มนะไม่เป็นอันตราย โอ้ยมีปืนใหญ่ด้วยวะเอาเตียวไหน <laughs> เตียว นี่เหรอ ยิงนะยิง ใส่ยัง โอ้โหแรงมะ แรงมากเลยเอ้า
ยิงที่สองลูก
มันไปไหนอ่ะ อันนี้มั่งอันนี้มั่ง อันนี้มั่งอ่ะเดี๋ยว วึบ
วันนี้เบล ให้
เดี๋ยวมาดูครับน้องติวจะยิงปืนใหญ่นะ เฮ้ย ยังไม่ทันกดปุ่มเลยหยุด อ๋อหมุน
อันนี้หมุนเลยหมุน
อ๋ อหมุนอันนี้ติวกว่านี้ติวกว่านี้ อันนี้กดค้างไว้เตียวกดค้างไว้มันจะหมุน
โอเคพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ต้องได้แล้วล่ะ
โอ้แล้ว
โอ้ โหยิงสูงกันรุนแรงเอาขึ้นฟ้าหันขึ้นฟ้า อ๋อ ไหนกระสุนเพิ่มเหรอ เอาใส่ไป แล้วก็
เขาจะจับยังไงเดี๋ยว
เอาเก็บเหรอ ลองเก็บเป็นคนเก็บ แล้วก็ยิง โอ้ยอย่ายิงใส่คนนะ เออ ยิง มุดหายไปเลยนะ โอ้
เลย
ทำไมอ่ะโน่นไปตรงกลางไหมล่ะ
เต็มเลย
เอาเลย
ไม่ไหวแล้ว
โดดบอล ไป หนึ่งตุ้ม ดูดิดูดิ มันไหมล่ะ เอาว่ายน้ำไม่ดำน้ำไม่หายไปเลยดิ เอาทับแล้วเนี่ยทับ
ไปเดินมา ดูน้ำดูน้ำกินก่อน
อ้าว ไม่จำเหรอ
จำก่อน
อ้าว
เอาไงอ่ะ
เข้าไปเลยเข้าไปต่อยมวย อ้าวเอาแหละตอนจำนั่นแหละ แค่นี้ <laughs> โอเค
ขอใช้นะปล่อยนะพี่หนูจำ
เอา รอแล้ว ไป ดึงดึงดึง นี่แหละไปเขาไปตรงนู้นมันก็กระโดดแค่นี้แหละ เข้าไปตรงนู้นมันก็กระโดดแบบนี้แหละกระโดดตรงนี้แหละเหมือนกัน
น้องได้แต่แล้วไปเถอะ มันมาสีมันชอบสีนั้น
สไลเดอร์มีไฟด้วยติวเห็นไหมเห็นไฟปะเนี่ย เอามุดมุดมุด เนี่ยมุดท้องยีราฟด้วย มุดท้องยีราฟด้วย
เขาดีเขา
ไปยัง จะดึงทีเดียวเลยเหรอ เอามา พร้อมยัง ไปยิงปืนใหญ่บาซูก้านิวเคลียร์ โดนเราแน่ ยิงยัง เอา โอ้โห โอ้โห โอ้ <laughs> เอาจะยิงมาเลย มาโซนใหม่ อันนี้โซนอะไร โซนความคิดสร้างสรรค์ คิดได้ไง
ไม่รู้
อ๋อ เป็นการผ่านด่านแน่ๆเลยเพราะว่า อันนี้
ไอ้นี่
เดี๋ยวเลื่อนขึ้นมา อ๋อนี่ไง
เราไป
เอานะ อันนี้ไง ตกไม่ได้นี่เอาไปดิ ไปได้
ไม่ได้มันได้
ไปได้มันต้องเลื่อนไป อ่ะเออน่ะแล้วลงมาแล้วไป เฮ้ยได้แล้วอันหนึ่งนี่ได้ไปยัง
นี่จะ
แล้วก็นี่ขึ้นไปนี่
โอ้ยน้ำบัวน้ำบัว
1 2 3 <laughs> มาเลย โอ้ยชิว
กลับแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ